จริงๆก็ไม่อยากให้ตัดออกอยากจะให้ได้ทุกคนมากกว่า เพราะว่า แต่ละคนก็ ความต้องการก็อยากจะได้เหมือนเหมือนกันก็ ประมาณนั้นก็อยากจะให้ได้ทุกคนมากกว่า
เพราะความจำเป็นของทุกคนมันก็มีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะบางครั้งเราอาจจะดูเขาว่ารวยแต่บางครั้งความจำเป็นของเขาก็ ก็อาจจะมีภาระอื่น เหมือนกันประมาณนั้น
เหมือนอย่างเงินเดือนห้าหมื่นบาท สมมติเป็นเงินเดือนห้าหมื่นบาทเนี่ย ปัจจุบันนี้อยู่ได้ไหม
ปัจจุบันนี้ก็ ก็อาจจะแค่ประทังแบบความพอเพียงมากกว่าถ้าห้าหมื่นบาทเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคาของก็ค่อนข้างสูง ใช่ ค่าค่าหนังสือค่าเรียนค่าอุปกรณ์ทุกอย่างด้วยค่ะ ก็ไหนยังค่า ที่ว่าอืมใช่ใช่ใช่ค่ะก็ห้าหมื่นนี้คงจะไม่พอเท่าไหร่ก็อาจจะแค่ประทังไปพอเพียงถ้าว่าเราไม่ได้มีหนี้อะไรด้วยค่ะ
สารพัดค่าส่วนตัวอีก ค่ะ
ถ้าว่ามีหนี้ด้วยก็น่าจะไม่พอ ห้าแสนก็คือเขาก็ต้องทำงานของเขาเก็บมาทั้งชีวิตเหมือนกันถามว่าเขารวยไหมก็คงจะไม่รวยแต่คือเขาขยันอดเก็บออมมากกว่าถึงจะมีเงินส่วนนี้ขึ้นมาได้ใช่ค่ะ
ก็ควรจะได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ควรจะได้ทุกคน
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ไงบ้างนะคะ
ให้เท่าเทียมกันดีกว่าค่ะยังไงก็ประชาชนเหมือนกันจะมีเบี้ยเก็บหรือไม่เบี้ยเก็บก็ต่างคนต่างมีรายได้รายจ่ายอะพี่ แต่ว่ารัฐบาลจะให้ก็ให้เสมอภาคไปเลยอย่างเงี้ย ความคิดเห็นส่วนตัวหนูนะหนูคิดว่าน่าจะให้เสมอภาคอะค่ะ ที่เคยหาเสียงไว้ว่าถ้าให้ก็ทั่วถึงอะยังไงก็ประชาชนเหมือนกันอะ ทุกคนต่างมีภาระอย่างเงี้ยพี่ จ้ะ
แบบมีภาระเหมือนของเราค่าใช้จ่ายส่วนตัวต่อเดือนนี่สมมติถ้าพี่ลองถามเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนตัวประมาณเท่าไหร่ได้อะคะ
ค่ะ ส่วน
คือคือต่อเดือนน่ะในครอบครัวในบ้านเลยอะ
ต่ออ่า ต่อเดือนหนูก็เป็นหมื่นนะคะพี่ หามาจ่ายไปหามาจ่ายไปหาใช้จ่ายไปวันๆอ่ะบอกตรงๆเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีเงินเก็บ หาจ่ายไปวันๆนะคะ อันนี้แบบพ่อค้าแม่ขายก็ทำพอได้จ่ายไปวันๆวันไหนไม่ทำก็ไม่ ก็เนี่ยเก็บนิดหน่อยก็พอได้ใช้ได้จ่ายในครอบครัวพี่แต่ก็ติดลบอยู่ดีอะค่ะ
ดิจิตัลเป็นยังไงบ้างเท่าที่เราติดตามดูคะ
ที่ติดตามดูอยู่มันจะได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เห็นว่าคนเงินเดือนหมื่นห้าก็ไม่ให้สองหมื่นห้าก็ไม่ให้ แล้วไปให้เดือน นู้นเมษาเหลานู้น อาชีพแม่ค้าธนาคารไม่มีสักบาทหนึ่งอยู่ ว่าไง ใช้ไปวันๆใช้หนี้ร้อยละยี่อยู่นี่ ยืมก็ให้ก็ยืมปันก็ผ่อนสี่สิบถ้าว่าห้าปันก็ผ่อนผ่อนวันละสองร้อย
ที่เรายืมเขาใช่ไหมคะ
ที่เขายืมเขานี่ระบบผมไปกู้ธนาคารก็กู้ไม่ได้แล้วแก่ได้หกสิบแล้ว
อ่า
ได้นั้นนะเบื่อตรงนี้นะลูกถ้าได้เบี้ยนี้แต่ก็จ่ายไปก็บอกเขาจ่ายจ่ายเป็นกิโล
แล้วไม่รู้
ถ้าเขาให้เป็นตังมาเราก็ได้จ่ายไปร้านนู้นร้านนี้นี่ได้จ่าย ไปซื้ออะไรทางร้านก็ไม่เอา ถ้าได้เบี้ยส่วนเราไปซื้อนู้นซื้อนี่มาขายได้ใช่ไหม บางร้านก็ไม่เอา ถ้าพูดแล้วให้ทุกคนก็ต้องให้ทุกคนเลยนี่มาตัดเงินเดือน มี แรงหมื่นห้าไม่จ่ายถ้าเงินเดือนสองหมื่นห้าไม่จ่าย พวกที่มีเงินเดือนสองหมื่นห้าก็ไม่จ่ายแล้วก็อ้าวถ้ามีธนาคารฝากไว้แสนงั้นก็ก็ไม่ให้ ถ้ามีห้าหมื่นก็ก็ไม่ให้ ตังสะสมก็ที่วันละห้าบาทสิบบาทเนี่ยฝากไว้พอเรามีเบี้ยแสนก็ไม่ให้แต่สำหรับป้าเราไม่มีสักบาทหนึ่งเบี้ยอะไร
นาน
ก็เก็บหลายปีกว่าจะได้สักแสนครึ่งแสนเผื่อไว้ซื้อโรงเวลาตายลูกหลานไม่ต้องลำบากไม่มี
แล้วรัฐจะไม่ให้
อะ
เออแล้วรัฐแล้วรัฐก็จะไม่ให้
เออก็ไม่ให้จะมีเบี้ยแสนงั้น เราแค่เออเก็บฝากไว้ว่าเออเวลาเราตายนะหลานไม่มีตังค์ไม่ได้เอาแปลเบี้ยนั้นเลยมา ซื้อโรงโรงโรงสองหมื่นสามหมื่นโรงลูกหนึ่ง
ถ้าถามความเห็นป้านะ
ก็มีก็มีสมบัติก็มีสวนยาง ก็มีเงินจ่ายก็นอนกิน นั่นแหละไม่สมควรให้ก็ก็มีเงินอยู่แล้ว
คือรวย
เออ ถ้าคนแก่ๆคนไหม เห็นในโลตัสรอกไปหลาวอย่างสองล้านก็ไว้ จ่ายแก่แปดสิบฝ่าขึ้นโรงพักกรุงเทพวันนี้ดูเลยดูข่าวเห็นไหมไอ้พวกไอ้บัญชีม้ารอกเห็นไหม เออจับได้คนเลยนะวันนี้จับได้นะคนเออ น่าดูว่าหลานเราคนแก่ๆเออ
อันนี้ก็คือควรจะให้นะ ป้าชื่ออะไรคะ
ที่ปากไฟ
นางอะไรนะ
นางปากไฟ
นางประภัยนามสกุล
ปานิคุณ
พานิชกุลนางประภัยอายุเท่าไหร่ป้า
ป้าหกสิบ หกสิบเจ็ดเนี่ยสองสี่เก้าเก้า
หกสิบเจ็ดเนี่ย อ๋อค่ะสองสี่เก้าเก้า
ที่ป้าธนาคารไม่มีสักบาทนี่นี่ตั้งตัวตั้งล่างป้ามีอยู่ร้อยกว่าบาทนี่
ค่ะ
ถ้าให้ให้เขาหมดดีกว่าเพราะใช่ให้ทุกคนเลยไม่ต้องไปยกเว้น นอกจากพวกไอ้สสสบพวกนี้โอเคไม่น่าจะให้เพราะเงินเดือนเยอะแล้วไง อืมแต่มีพวก
ถ้าเป็นประชาชนเท่าไหร่คะ
ประชาชนทั่วไปก็น่าจะให้เขาหมดยังไงก็
ไม่ควรที่จะแยกใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่าใช่เขาต้องเก็บตั้งแต่เล็กตั้งแต่เล็กมาแล้วจะไปตัดสิทธิ์เขามันก็ไม่ใช่ คือให้ก็ให้เขาหมดเลย อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า
จะได้เป็นธรรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือเขาเขาก็ไม่มีเงินเดือนอะไรคือเป็นรายได้ของเขามาเก็บมาตั้งนาน
ถ้าได้นี่ก็คือว่าจะเอาเตรียมไว้เข้ามหาลัยปีหน้า
ใช่ค่ะ ก็ถ้าได้ก็ดีค่ะจะได้แบ่งเบาภาระแม่ด้วย
อยากจะไปเรียนที่ไหนกันคะ
ว่าจะลองสมัครทักษิณดูอะค่ะ
อ๋อค่ะอยากจะอยู่ในในพื้นที่ก่อนเหรอคะไม่อยากเข้ากรุงเทพเหรอคะ
ก็มีคิดไว้ค่ะมีเล็งมสวไว้ด้วยค่ะแต่ว่าทักษิณเปิดก่อนก็ลองดูค่ะ
คือจริงๆความตั้งใจจริงอยากจะเรียนในบ้านในพื้นที่ก่อนเหรอคะ ถ้าถ้าได้
ตอนแรก คิดว่า ตอนแรกคิดว่าอยากเรียนมสวก่อนค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ ถ้าได้ใกล้บ้านไว้ก่อนมันก็ดีค่ะเพราะว่าแม่ก็ทำงานอยู่คนเดียวด้วย
จะได้ประหยัด
ใช่ค่ะ
ค่ะ